ครับ
เจริญธรรมครับ
มาจะใส่มาจะใส่
โอ้ มาจาก สุรินทร์ครับ
อ๋อ
อันอันถามในว่านี่ก็เตรียมแป้งปลูกยังครับนี่
อ่าผมอัน แถวนี้ผมปลูกไอ้ ไอ้ กะเพราครับ
กะเพราครับโอ้
กะเพรากะเพราโหระพาอีตู
มี มีมีกามันหรือเปล่านี่
บ่ครับใส่เม็ดหว่านเลยครับ
โอ้เม็ดนี้ไปเอาไว้เพื่อไปซื้อมาครับ
ซื้อซื้อครับ
โอ้เดี๋ยวให้ความรู้ให้ความรู้นะครับว่าการการสิเพาะ เพาะวานวานเม็ดอีตูกะเพรา อันโหระพานี่เฮ็ดจะได้ครับ ซื้อมาแล้วซื้อแล้วจากซื้อเม็ดมาแล้วครับ
ซื้อมาแล้วก็ เตรียมแปลง
อ้าว
เตรียมแปลงแล้วก็
เอาเอาเอาช่วงว่าเตรียมแป้งแล้วเม็ดมันจะได้กันครับเม็ดมันนี่
เม็ดมันเท่ากับฉีกว่านเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีสาธิตในเบื้องอาจารย์ออกไว้ยืนนอกกัน
ครับ โอ้หลายแป้งอยู่ครับเนาะ
ครับ
อืม อ้าว เอาหลังจากหลังจากได้เม็ดมาครับ มาอยู่อโศกได้ยักปีแล้วครับนี่
อ๋อผมอยู่ตั้งแต่ปีสามสองครับ
โอ้เป็นคนกุฏิของ
บ่บ่ถึงก้นกุฏิครับ
ติ อ่าอ่าครับ
เขาจะปลูกไอ้สามอย่างน้ำกันนะครับ
โอ้หมายความว่าวานลงในแปลงเดียวกันเหรอครับ
อ่ามีซีลาวครับ
อ๋ออ๋อเดี๋ยว
ซีลาวเนี่ยเขาก็
โอ้นี่นี่นี่สิวานเลยบ่ครับนี่
เราเนี่ยซีลาวเขาก็สีครับซีลาวเขาสิ
อืม
นี่ซีลาวครับ
วานวานขอแป้งมันบ่ครับผักชีลาว
ไว้ขอบครับ
เอ้าแสดงว่านี่นี่นี่วานแล้วเนาะครับนี่
พวกนั้นพวกนั้นเฮ็ดพวกนั้นเฮ็ดแล้วนะแล้วก็
เอาเอาเอาจริงเลยเอาจริงเลยบ่ครับนี่
เอาจริงเลยเนี่ย
ห่วยบ่บ่ต้องมาบ่ต้องมาบ่ครับ
บ่บ่บ่แต่ว่ามันมีตรงว่าต้องหดน้ำมือหนึ่งสามเทือครับเขาบอกมาเนี่ยครับ
โอ้
แค่นั้นเลยหด
อันนี้คือผักชีลาว
ครับสามมือนี่ต้องหดน้ำมือหนึ่งสามเทือ
อืม
ครับ
เอาหลังจากผักชีลาวเขาก็ต่อด้วย
แล้วต่อด้วยขี้จีนหรือหอมป้อมครับ
หอมป้อม
ครับ
โอ้ชีจีนชีจีนเนี่ยเขาต้องกระเทาะเปลือกบ่ไอ้ต้องต้องทำ
บ่ต้องบดครับ
บ่ต้องบดบ่ครับ
ถ้าบดมันก็ดีขึ้นแต่อันนี้เขาบ่มีเวลาบดครับ
โอ้ อืมวางห่างๆบ่ครับนี่
อ่า
โอ้ ครับอันนี้คือผักผักผักชีจีน
ครับ
ครับโอ้ห่าง
ครับ
ครับโอ้ต่อไปก็เป็น
ครับเป็นในไอ้กะเพราครับ
กะเพราอันนี้ก็บ่ต้องมาใช่ไหมครับบ่ต้องมาเลย
บ่มากันครับ
เนาะ โอ้มันง่ายแท้แต่ว่าต้องรดน้ำ
สาสามมือแรกต้องหดมือหนึ่งสามเทือครับเช้าเที่ยงแลง
อืม หลังหลังจากนั้นเฮาก็คุ้มเห็นบ่ครับหลังจากเฮาเฮาคุ้มคุ้มฟางไว้
เดี๋ยวก็จะคุ้มพร้อมนี่แหละครับ
โอ้ครับครับเอา อันนี้คือ
คือกะเพราครับ
อันนี้กะเพรากะเพราหรือว่าภาษาลาวว่าอีตูไทย
ครับ
<laughs> ครับโอ้ครับบางๆนะครับเนาะ
ครับ
บ่หนาเพราะมันสามอย่างสี่อย่างนั่นกันนะครับเนาะโอ้นี่คือการเอ่อหว่านอ่ากระเพราผักชีผักชีลาวในแปลงเดียวกันนะครับ
ครับ
เอ่อการเอ่อหว่านห่างๆนะครับ
ได้เขาก็ใส่
ในช่วงสามวันแรกนี้รดน้ำนะครับรดน้ำนะครับสามมื้อสามครั้งต่อหนึ่งวันนะครับรดสามวันนะครับโดยไม่ต้องไปหมักไม่ต้องไปหมา <laughs> ไม่ต้องไปหมาเม็ดนะครับเออหวานเลยครับอันนี้เป็นปุ๋ยปุ๋ยหมักบ่ครับเพิ่งปุ๋ย
ครับอันนี้ปุ๋ยหมักครับปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักมาแล้วหมักได้ที่แล้วเนาะครับนี่
ครับหมักได้ที่แล้วครับเย็นแล้ว
โอ้การหมักปุ๋ยนี่บอกวิธีได้บ่หมักเอียงแน่ๆครับนี่
อ๋อมันก็ของเฮานี่มันสิมี
อืม
เศษอาหารครับ
โอ้เศษอาหารจากคู่เลือดนี่บ่ครับ
มีแกะ จากขั้วเนี่ยแหละครับ
โอ้ครับ
เศษอาหารมีแกบดำ
แกบดามหนึ่งส่วน
มีปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนเป็นขี้หมูขี้ควายขี้วัวครับนี่
ได้ครับขี่หมูขี่ควายขี่ควายขี่คนได้หมด
<laughs> ขี้คนคือสิดีกว่าเนาะ
ครับ ครับ
<laughs> เอาแกบ
แกบดิบหนึ่งหนึ่งส่วนครับ
แกบดิบแกบดำปุ๋ยหมักไอ้ปุ๋ยปุ๋ย
ครับ คอก
ปุ๋ยคอก
เศษอาหาร
เศษอาหารโอเคบัดนี้การน้ำตาลใส่บ่
บ่ใส่ครับพอมีใส่เศษอาหารแทนครับ
โอ้เอาหลังจากวานแล้วก็
ครับตัวนี้กบกบหนาครับ
กบนาโดยปุ๋ยหมัก
ครับ
ที่เขาหมักแล้วมันบ่ครับเย็นแล้วนะครับเนาะเขาหมักจากมือครับปุ๋ยคอกนี่
ครับ ครับ อ่าก็เจ็ดมือขึ้นไป
โอเคเขาต้องกลับปุ๋ยบ่
อ่าเฮามือซุกเบิงซุกเบิงซุกเบิงกองอะครับซุกเบิงกองบ่ให้กองฮ้อนครับถือว่าใส่ได้ครับ
กลับกลับกล้องบ่ ครับ
มือซุกเข้าไปประมาณหนึ่งฟุต
อืม
ครับถ้าบ่ฮ้อนก็
ครับครับโอ้ลักษณะนี้
ครับ
ครับครับครับบางๆบ่ต้องหนาแห้งเนาะครับ
บ่ต้องหนา
พอแต่กลบกลบเม็ดเนาะครับเนาะ
ครับบ่ให้เห็นเม็ดครับ
โอ้นอแสดงว่าสูตรนี้ใส่ได้จักปีถ้ามาจักปีแล้วครับนี่
ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเลยครับ
เฮ้ยเห็นมาตลอดเลยครับเป็นบ่
ครับ
โอ้แสดงว่าเป็นเป็นฝ่ายเพาะเป็นฝ่ายปลูกอันพวกอันนี้เนาะ
ครับ
โหระพาไอตูผักชีอืมอ้าวโอเคก็คุ้มฟางนะครับเนาะ
มันก็คุ้มบางๆครับเพื่อเวลาเฮาหดน้ำนี่บ่บ่ให้ตัวนี้แกบบ่ให้แน่นครับ
โอ้มานี่
คุ้มฟางบางๆถ้าคุ้มหนาเขาสิบ่เกิดครับ
บางๆโอ้ครับครับ
ครับคุ้มให้บาง
มา มานี่
ให้แสงส่องถึง
ในในช่วงที่เขาหดสามมือนี่เขาต้องหดด้วยน้ำมักชีวภาพบ่
บ่บ่ครับน้ำธรรมดาครับ
โอ้ช่วงไหนที่เขางอกก็จะหดน้ำชีวภาพแม่นบ่ครับ
คุณล่ะครับเบิ่งสังเกตเบิ่งใบเขาเหลืองคุณล่ะครับ
อืม
แค่นี้ก็
ใช้ได้แล้วเนาะครับเนาะ
ก็ถือว่าพอครับ
ครับ ครับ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 
ถ้าใบบ่เหลืองก็ก็ต้อง
โอ้บางๆอื
ครับบางๆ
มครับครับนี่เป็นเป็นหญ้าเนาะครับเนาะเป็นหญ้าเป็นฟางเนาเนาะครับเนาะ
หญ้าเป็นฟาง
ครับอืมอืมอืมโอ้ผมก็เพิ่งฮู้หรอกครับครับ